ผมสวัสดียามเช้าๆนะครับมืดๆครึมๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ก็ กำลังให้อาหารนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยควายออกไปนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นโรงเพาะเลี้ยงหนอนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ พอมันมีมีแม่หนอนบินนะครับ ผมก็จะ มาถ่ายให้ชมนะครับ ตอนนี้ แมลงวันที่ออกมายังไม่บินนะครับ เนี่ยครับอยู่ในนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีครับ ผมซื้อเป็นดักแด้มานะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มออกมาแล้วครับ เริ่มแตกออกมา แต่ว่ายังไม่เห็น ชัดเจนนะครับ เขาจะออกบินเกาะอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวพอเยอะๆผมจะ มาอัปเดตมาถ่ายให้ชมนะครับ เนี่ยมีลมครับตอนเช้าๆ เป็ดน้อยเอาออกมาเล่นแล้วข้างนอกนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาผมนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเป็ดบาบารี่น้อยมาแล้ว นี่ครับโอ้โห เอาเข้าไปแล้วเข้าไป นะครับโอ้โห มารอแล้วมารอแล้วมารออาหาร มารออาหารครับมารออาหารครับ นี่ครับ <coughs> ตอนนี้เหลือสิบสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรารอ ลองนับสมาชิกนะครับ ว่าครบหรือเปล่านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครบครับพอดีครับ ดูครับเสียงดังมากครับตอนนี้ลมก็แรงนะครับ ดูครับโอ้โหลม ดูครับ ไป ดูแก๊งควายครับ นี่รอออกนะครับรอออกไปนะครับ รอออกไปครับ เดี๋ยวผมจะจ้างแมคโครมาขุดลอกตรงนี้อีกทีครับ นะครับขุดลอกให้มันลึกนะครับ เดี๋ยวเอาดินมาโปะๆบนเนี่ยครับบนคันเนี่ย โปะนี่โปะนู่นนะครับ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ฮะ มาเร็ว เร็ว นี่ก็ให้อาหารห่านแล้วนะครับนะครับเป็นข้าวเปลือกผสมกับอาหารไก่นะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมีข้างนอกนะเก้าตัวนะครับห่านนะครับ แล้วก็รวมพี่บุญรอดกับไอ้ตัวเล็กข้างในก็เป็นสิบเอ็ดตัวนะครับห่าน นี่ครับเป็ดบลูเบอร์รี่น้อยครับนี่ครับ กินข้าวเปลือกกินอาหารได้แล้วนะครับ เฮ้ย มีกระต่ายแอบมาครับ <laughs> ไปทั่วเลยสองตัวเนี่ยครับ แต่เขาไวมากครับไวมาก คือหมาไม่ทันนะครับ ไปแล้ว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  <laughs> เดี๋ยวผมเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยครับ ปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอกครับ แต่ยังไม่รู้เพศนะครับ ว่าผู้เมียยังไงนะครับ มันจับไม่ได้นะครับ จับไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาอยู่บริเวณข้างนอกนะครับ อ่าตอนนี้เป็ดบาบารี่นะครับเป็ดน้อยนะครับก็กินอาหารอยู่เนี้ยครับเดี๋ยวเขาก็ไปไปเรื่อยครับออกไปข้างนอกด้วยนะครับ ออกไปข้างนอกออกได้นะครับโอ้ตอนนี้ลมครับดูครับ มีลมนะครับตอนเช้าๆนะครับเมื่อวานฝนตกนะครับตก ตกตอนเช้าแต่ตกไม่เยอะนะครับ นี่ผมก็ซักผ้าตากแล้ววันนี้ วันนี้จะมีการตัดไฟนะครับตัดไฟในที่นี้ก็คือเขาจะมีการซ่อมแซมนะครับตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบกับไข่ในตู้ผมหรือเปล่านะครับแต่คราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วที่เขาตัดไฟนะครับไม่ถึงเที่ยงนะครับก็ก็ปล่อยไฟมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปครับเพราะไข่ในตู้ก็เยอะนะครับ นี่ครับ พาไปอัปเดต ตรงนู้นครับ กระต่ายครับน้องกระต่ายนี่ครับ ครับดูครับ เดี๋ยวเดินวนไปดูแมสซี่จะดูดีกว่าครับแมสซี่ แมสซี่กับลูกๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะ ปรับนาใหม่นะครับปรับนาใหม่ ไม่เท่ากันครับต้องใช้แมคโครมากวาดปรับ ไก่ต๊อก เมื่อวานเราก็ได้หลายฟองครับไก่ต๊อก เข้าตู้ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเนี่ยครับเขาทำที่ไปแล้วคาดว่าจะมาไข่ตรงนี้อีกแล้วครับ นี่ครับทำหลุมไว้นะครับเนี่ย ทำหลุมไว้ครับ มาสิ มาสิ นี่ครับ หิวครับหิวครับยังไม่ได้กินข้าวนะครับเดี๋ยวผมไปเอาอาหารมาให้ แวะให้ กำลังใจนกยูงกันก่อนนะครับอัปเดตนกยูงครับตอนนี้ครับ ได้ลูกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ผมเก็บไข่ได้อีกสามฟองนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไข่เข้าตู้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณสองวันนะครับไข่หนึ่งฟองนะครับสำหรับนกยูงนะครับ ก็อาหารให้กินไปแล้วนะครับเขาก็จะกินพวกเนี่ยครับ กล้วยข้าวโพดนะครับผักบุ้งนะครับเดี๋ยวยายทาเขาเก็บมานะครับ ไม่โฟกัส นี่ครับกินพืชผักนะครับพืชผักผลไม้นะครับ ไข่ดีนะครับช่วงนี้สองวันหนึ่งฟองบางทีก็วันละฟองนะครับแต่ส่วนมากส่วนมากแล้วสองวันหนึ่งฟองนะครับตอนนี้ผมได้ น่าจะเกือบเกือบสักน่าจะสิบแปดฟองนะครับแล้วก็มันเสียไป เจ็ดฟองแรกนี่คือเสียนะครับได้ตัวเดียวนะครับได้นกยูงตัวเดียวนะครับ แล้วก็เสียไปห้าฟองนะครับอยู่ข้างบนนะ บนตู้ฟักนะครับเดี๋ยวผมจะต้มกินนะครับแล้วจะมา จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับคราวที่แล้วผมก็ต้มกินนะครับมันก็ มันก็เหมือนเหมือนไข่ทั่วไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะต้มอีกทีนึงนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตเป็ดน้อยบาบารี่นะครับ ก็โตแล้วครับ เริ่มวิ่งเล่นเริ่มกินอาหารได้แบบเป็ดโตๆทั่วไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับสำหรับเป็ดบาบารี่ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตนกยุงด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมไก่พื้นเมืองนะครับ พวกเหลืองหางขาวพวกเขียวพาลีนะครับ ก็ตอนนี้ก็แยกคอกให้เขาแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะแบ่งนะครับ แบ่งแต่จะแบ่งเป็นคู่นะครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่าแบ่งแต่ตัวเมียได้ไหมนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้นะครับ ก็คือขายเป็นคู่ไอ้เรื่องของเรื่องนะครับ ก็คือผมตัวผู้อ่ะผมเอาไว้ด้วยกันแล้วมันไม่มันไม่อยู่ด้วยกันมันตีกันนะครับ ถ้าจะแบ่งก็แบ่งตัวผู้ก็ได้นะครับ แต่แบ่งตัวเมียไม่ได้นะครับ แบ่งตัวผู้หรือว่าแบ่งเป็นคู่ได้นะครับ เขียวไอ้เหลืองหางขาวนะครับ แบ่งได้หนึ่งคู่นะครับ หรือว่าเอาแต่ตัวผู้ก็ได้นะครับ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะผมต้องแยกคอกให้เขาอีกทีนะครับ นี่ครับ แต่ได้ไข่มาแล้วประมาณห้าฟองถึงห้าถึงเจ็ดฟองนะประมาณเนี้ยครับ เข้าตู้ไปแล้วมีเชื้อด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว รอเขาไข่มันหยุดไข่ไปอีกแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ น่าจะน่าจะตีกันมั้งครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับคลิปตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวลงตอนเย็นด้วยเช้านี้ก็จะลงด้วยนะครับ จะพยายามลงวันละ สองสาม คลิปนะครับ ถ้ามีเวลาทำนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับติดเชื้อเพื่อชาตินะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะครับทำวันนี้จะปลูกผักนะครับ วันนี้ปลูกผักแปลงนะครับ ปลูกผักแปลงนี้ <coughs> แล้วก็ทำ ทำแปลงผักผักเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม